สวัสดีครับทุกท่านครับ จิ้มก้องคือธรรมเนียมการถวายเครื่องราชบรรณาการหรือว่าของกำนัลจากประเทศหนึ่งไปยังประเทศจีนเพื่อแสดงความเคารพเจริญพระราชไมตรีแล้วก็ขอความสะดวกในการติดต่อค้าขายหรือว่าความสัมพันธ์ทางการทูตในที่นี้โดยเฉพาะกรณีนะครับหมายถึงกรณีไทยกับจีนในอดีตโดยคำว่าจิ้มเนี่ยแปลว่าให้ส่วนคำว่าก้องเนี่ยแปลว่าของกำนัล ดังนั้นคำว่าจิ้มก้องจึงหมายถึงการนำของกำนัลไปให้นั่นเองโดยตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะในยุคราชวงศ์หมิงในช่วงประมาณ270ปีของราชวงศ์หมิงเนี่ยซึ่งตอนนั้นตรงกับสมัยอยุธยานะจีนได้ส่งคณะทูตมายังอยุธยารวม19ครั้งนะครับส่วนอยุธยาเนี่ยส่งคณะราชทูตไปจิ้มก้องถึงจีนเนี่ยประมาณ110ครั้งเครื่องราชบรรณาการที่สยามให้กับจีนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของป่าหายากที่มีคุณสมบัติในการเป็นยาอายุวัฒนะแล้วก็เป็นที่ต้องการของราชสำนักจีนเช่น พวกจันหอมพริกไทยนะครับพวกขี้ผึ้งกำมะถันทองคำนะ กานพลูจันเทศกระวานขาวแล้วก็รวมไปถึงพวกสัตว์ป่าหายากอย่างเช่นช้างนะครับงาช้างนอแรดนกกระเรียนส่วนของที่จีนเนี่ยมอบให้กับสยามก็คือเป็นเครื่องลายครามนะครับผ้าไหมผ้าแพรอะไรพวกนี้นะครับที่เป็น สิ่งของขึ้นชื่อของทางจีนเขานะครับซึ่งการส่งจิ้มก้องเนี่ยไม่ใช่แค่การสวามิภักดิ์เท่านั้นแต่ว่ามันยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆนะครับต่อสยามหรือว่าต่ออยุธยาเองหรือว่าต่อช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเองการส่งจิ้มก้องเนี่ยมีความหมายหลายๆด้านด้วยกันนะครับทั้งในด้านทางตรงนะครับก็จะเป็นในด้านเศรษฐกิจนะซึ่งพ่อค้าไทยเนี่ยสามารถเอาเรือสำเภาไปค้าขายซื้อสินค้าจากจีนนะครับได้รับการผ่อนปรนระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับได้รับการยกเว้นภาษีทำให้จีนเนี่ยกลายเป็นตลาดใหญ่ของสินค้าจากสยามนั่นเองส่วนในด้านการเมืองนะครับก็นั่นแหละครับพอเราไปสวามิภักดิ์ก็คือได้รับการยอมรับจากรัฐบาลจีนในฐานะมิตรประเทศนะครับประชาชนของสองประเทศนี้สามารถติดต่อกันได้อย่างสะดวกนะครับบ้านเมืองก็อยู่ในฐานะที่ได้รับความอนุเคราะห์จากจีนนะครับส่วนในด้านการต่างประเทศเนี่ยสยามก็ถูกยอมรับจากนานาชาตินะเพราะว่าเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสยามเนี่ยอยุธยาเนี่ยติดต่อค้าขายมีสัมพันธ์อยู่กับจีนนะนอกจากนี้นะครับท่านผู้ฟังครับมันก็เป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีนะครับคือพูดง่ายๆนะครับเราแต่งเรือเอาของเอาอะไรไปเป็นจิ้มก้องเนี่ยข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้ไปดูไปรู้ไปเห็นนะครับว่าเหตุการณ์บ้านเมืองมันเป็นยังไงใครยึดใครใครตีกับใครนะครับพูดง่ายๆก็คือไปเผือกนะฮะไปเผือกนั่นเองนะครับไม่ใช่แค่เอาของไปให้ราชสำนักจีนนะครับนอกจากนี้พอเราไปเผือกได้ข้อมูลข่าวสารทั้งด้านการเมืองการต่างประเทศมานะครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่ามันไม่ได้มีแค่ชาติเรานะครับที่เอาของไปให้จีนนะ มันมีทั้งหลายๆประเทศเลยทั้งพ่อค้าทั้งนักการทูตนะครับที่เดินทางเข้ามา ดังนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกจึงเป็นแหล่งเผือกชั้นดีเลยนะเหมือนเป็นตลาดนะครับการได้คบค้าสมาคมกับจีนเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีพันธมิตรที่มีคุณภาพนะครับนอกจากนี้จีนอย่าลืมนะครับว่าจีนเนี่ยเป็นอู่อารยธรรมเป็นแหล่งรวมภูมิปัญญาศิลปะวิทยาการชั้นสูงต่างๆเนี่ยทำให้พอสยามหรือว่าอยุธยามีคนไปตรงนั้นนะครับก็ทำให้เราได้รับการถ่ายทอดหรือว่าครูพักลักจำนะครับพวกภูมิปัญญาพวกศิลปะวิทยาการต่างๆที่มันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาบ้านเมืองของเรานะครับกลับมาด้วยนะครับดังนั้นการไปจิ้มก้องที่จีนเนี่ยนอกจากจะมีเหตุผลทางเศรษฐกิจการค้าแล้วนะครับก็ยังมีนัยยะอื่นๆนะทั้งสังคมทั้งการเมืองนะครับเพราะว่าได้อภิสิทธิ์พิเศษมากมายนะครับทั้งเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองการต่างประเทศแล้วก็สังคมนะแต่ว่าพอตะวันตกเข้ามานะครับตามหลักฐานในสยามตอนนั้นนะครับสมัยรัตนโกสินทร์ก็เป็นชาติแรกๆเลยนะที่ตีตัวออกห่างจากจีนนะครับอันนี้ก็เป็นวิถีทางของสมัยนั้นนะครับว่าใครไม่ได้นะมันก็ต้องเอาตัวรอดนะเราเป็นประเทศเล็กๆนะครับวันนี้ถ้าชอบช่องเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ